บรรยากาศและความ อาจจะดูเหมือนวุ่นวายครับ แต่ก็ไม่วุ่นวายเท่าไหร่ ที่อยู่ระหว่างดำเนินการจัดหน้าร้าน ของที่เห็นครับ จะเป็นกลุ่มของ จากกลุ่มปากท่อรวมใจเกือบทั้งหมด วันนี้ก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ของเรามานะครับ คุณแม่เป็นไงบ้างครับ มีอะไรจะพูดกับเพื่อนๆในกลุ่มกระแสบ้างไหมครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีค่ะ ยินดีที่ได้มาร่วมงานค่ะ รู้สึกดีใจค่ะในกลุ่ม
ครับ นี่คือคุณแม่ของน้องนุ่นนะครับ น้องนุ่นของเรา นะครับ
ของปากท่อตอนนี้ผู้ว่ากำลังจะให้รับรองสินค้าปลอดภัยครับ สินค้าที่เป็นอินทรีย์นะครับ
มีทั้งความสวยงามนะครับ
ก็ความสะอาดนะครับ เริ่มโครงการอยากเห็นเกษตรกรลูกหลานเราเก็บเองและขายเองไม่ได้ และคนอื่นก็ซื้อราคาไม่ได้ไม่ผ่านโครงการ
เราเอาไว้ข้างล่างก็ได้นะ
นี่ก็นะ
หน้าร้าน
ผมกำลังตามคุณกุ้งครับ อยู่ระหว่างการจัดร้านแต่ไม่ยอมให้สัมภาษณ์ในกลุ่ม
อันนี้พริกสวยนี่พี่แกะให้พริกนะสวยหน้าตาเขากุ้ง
กำลังจะพาไปเจอกับบุคคลสำคัญนะที่ผมรู้จักอยู่เหมือนกันคุณ นะครับ เป็นกลุ่มของเจ้าที่ มีอะไรจะ พูดกับกลุ่มเกษตรหน่อยครับ เชิญครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็วันนี้มีเกษตรกรเอาผักมาขายโดยตรงเลยใช่ไหมคะ แล้วก็พวกเราทีมงานออมไทยเนี่ยก็นำสินค้าจากชุมชนมาช่วยโปรโมทด้วยค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ยังไงอยากจะฝากให้กลุ่มเกษตรกรที่อยู่ทางราชบุรียังไงบ้างไหมครับ
ก็ ยังไงดีอะ
ให้ผลิตอะไรเพิ่มเติมหรือไงครับลองบอกครับว่า
<laughs> อ๋อจริงๆก็ดีอยู่แล้วแต่ว่า
วิถีของเกษตรอินทรีย์เนี่ย จะเป็นยังไงบ้างครับ ถ้าเกิดในกรณีจะขายระบบออนไลน์
ก็คือมีตลาดรองรับอยู่แล้วนะคะ แล้วก็อยากให้กลุ่มผู้ปลูกเนี่ยทำระบบต้นน้ำให้มีมาตรฐาน โดยการที่เราต้องสามารถ commit ได้ว่าเราจะส่งอะไรมาเท่าไหร่เมื่อไหร่บ้างอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ถ้าต้นน้ำนิ่งอะค่ะปลายทางก็จะมีรองรับ
คือ สามารถยืนยันได้ว่าตลาดนั้นใหญ่โตมากใช่ไหมครับ
ใหญ่โตไหมก็ต้องขึ้นอยู่กับคุณภาพของสินค้าด้วยค่ะลูกค้าเนี่ยมีรออยู่ค่ะ
อ๋อครับผม คือทางบริษัทพร้อมที่จะกระจายสินค้าอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคครับขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
สักนิดครับในฐานะที่หนึ่งในตัวในฐานะที่เป็นผู้ประสานให้กับกลุ่มที่นพดลมีอะไรพูดกับกลุ่มเกษตรกรอินทรีย์ที่ปากท่อไหมครับ
ครับ คืออยากเห็นเกษตรกร
หรือว่าเกษตรกรกลุ่มต่างๆราชบุรี
อยากเห็นเกษตรกรนะครับเอาสินค้าจากเกษตรกรมาขายเองคนกินถึงที่ครับแล้วก็เป็นสินค้าที่ปลอดภัยออร์แกนิกครับตรงนั้นนะครับแล้วก็คนกรุงเทพได้กินของที่ราคาไม่แพงนะครับต่ำกว่าห้าง 10% อยู่แล้วนะครับวันนี้ present เนี่ยอาจจะต่ำกว่าห้าง
อืม
25% นะครับตรงนั้นนะครับราคาพิเศษครับตรงนั้นครับ
โอเคครับ อืม
ครับผมเดี๋ยวผมขอจัดงานก่อนนะครับแล้ว
โอเคครับขอบคุณมากนะครับอย่างนะครับ
ครับ ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ประธานเรากำลัง พูดถึงการบรรยาย เรื่องของตัวข้าวอินทรีย์ที่ผลิตให้กับกลุ่ม เกษตรกรนะครับ
20 บาทค่ะ
คือการเริ่มต้นนะครับวันนี้เพิ่งการเริ่มต้น
อันนี้ของใครเนี่ย ได้ แจไม่ขอกระเป๋าตังค์เลยลูก เท่าไหร่นะ 420ค่ะ
ผมจะขออนุญาตสัมภาษณ์คุณลูกค้าหน่อยได้ไหมครับสักนิดนึงครับ ที่ซื้อของครั้งนี้เพราะอะไรครับ
เห็นมันเป็นมีการรับรองค่ะ
ครับ
แล้วก็ดูคุณภาพสินค้าก็คือน่าเชื่อถือได้
อ๋อโอเคครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากคุณลูกค้าครับ
อันนี้ของน้องนุ่นป่ะ